ตลกมากค่ะตอนนี้
อันนี้เป็นการจับจูดเขาเรียกจับจูดภาษาไทยเรียกว่า
จับจุดก็ กับจับจุดอ่อน
ไม่ใช่
จับจุด
จับจูดภาษาอีสานคือการให้ทำอะไรแบบว่าไม่ได้ทั้งตัว
ก็กระทันหัน
อันนี้คืออะไรขับรถกระทันหันเหมือนกัน
ขับรถกระทันหัน
อยู่ดีก็อยากขับ
อยู่ดีก็อยากขับ
แต่ถามว่า มีความรู้อะไรเกี่ยวกับรถไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่มีไหนบอกเคยขับมาแล้วไง
เคยขับแต่ว่าก็รู้ว่า P มันต้องสำหรับจอดอะแต่ว่ามันไม่ได้สำหรับที่จะให้ไปอะ
แล้ว
ถ่ายรูป
โอ้ถ่ายรูปก่อนอีกโอ้พระเจ้า โอ้โหมีโซเชียลด้วยเอาเข้าไป คงจะเป็นในความรู้สึกมีอะไรบ้างนะมีเกียร์อะไรบ้างที่กุ๊บกิ๊บจะรู้อะ
ก็ L ปะว่าถอยหลัง ถอยหลัง
อันนี้คือมั่วมากใช่ไหมเนี่ยมั่วตามความรู้สึกใช่ไหม
<laughs> ใช่
เอางี้นะ
อืม
อะไรอีกที่รู้เอาลองไล่ดูดิว่าคิดว่าตามความรู้สึกตัวเองอะ
ไม่รู้ว่า
ไม่เอาตามความรู้สึกที่ว่า
N เนี่ย N เนี่ยปกติไอถ้าเราหยุดรถเราต้องไปที่ตัว P แต่ถ้าเราเดินรถต้องเดินรถปกติคือ
อ่า
N
อ่าฮะ
D น่าจะขึ้นเขามั้ง เดา
อืมชัดเจนเลยนะมั่วแบบชัดเจนมากอะ เนี่ยชัดเจนมาก
แล้วเราจะไปกันได้ไหม
จริงเหรอจะไปจริงเหรอ
เออ
เอาเก็บดูกระจกฝั่งขวาไหม
ตอนนี้ก็มีมอไซค์กับรถยนต์คันหนึ่งอย่างละหนึ่งคัน
มีรถไหม อ่า พวกเก็บขวากับขวาเนี่ยขวาตัวเองคือขวาตัวเองขวามือตัวเองนะ
ค่ะ
ซ้ายคือซ้ายมือตัวเองนะ
โอเคค่ะ
อ่าเหยียบเบรกก่อนเข้าเกียร์
เหยียบเบรก
โอเค ดี
ต้องลึกมากไหม
เอาพอดี
โอเค
เอาเหยียบลงไปอีกเนี่ยครั้งแรกเลย
โอเค
เหยียบเบรกเสร็จแล้วเลื่อนตำแหน่งปลดล็อกหัวเกียร์ก่อน
อ่ะ ไปที่
ดีเดินหน้า เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปหยุดรถก่อนเหยียบเบรกไว้
อ่า
เรียนรู้การน้ำหนักการปล่อยเบรกก่อนไม่ใช่คลิปจะไปอย่าเพิ่งไปเนี่ยทำความรู้จักก่อนไม่งั้น
เออถ้าเราไม่เหยียบเบรกเรามันก็จะไหลไปเรื่อยๆ
ถูกต้องแล้วก็มากะน้ำหนักเบรกด้วยไม่ใช่จะไปอย่างเดียว
อ่ะ โอเค
เห็นไหมมันมีรถมาน่ะ
โอเค
เราปล่อยรถไปก่อนเพื่อเรียนรู้การเบรกก่อนอันนี้เป็นการเรียนรู้จากทางตรงนะครับ ไม่เคยขี่มาก่อนแต่มีการบอกว่า
กระทันหัน
มีการแอบบอกว่าเคยขี่เล่นมาแล้วนะครับแต่
เคยขี่มาเคยขี่มาจริงแบบว่ามั่วๆแต่ว่าก็ลืมแล้วอะไร
อ๋อลองไปดูดิช้าๆไปเรื่อยๆตรงๆไปเนี่ยตามเส้นขาวเนี่ย
อ่า ต้องเหยียบคันเร่งไหมตอนเนี้ย
เร่งนิดนึง
เดี๋ยวนะ
อย่าไปจ้องดูมากนะแค่ดูผ่านๆ
อ่าฮะ
อันนี้ถามว่าจะขับเป็นไปได้ไหมนะครับถามว่าเป็นไปได้แต่ความปลอดภัยนั้น
มันก็ยังไม่มีหรอกทางตรงมันก็ยังได้อยู่
นั่นแหละ นี่คือตามความเข้าใจของเขาเมื่อกี้ก็เห็นมั่วๆอยู่นะครับตามเมื่อกี้ที่สัมภาษณ์ให้ดูอันนี้คือสดนะครับไม่มีการอะไรยังไง
เออ ไม่มีการเตรียมอะไรทั้งสิ้น
คืออยู่ดีอยากขับก็เลยเอาจัดให้นะครับจริงๆวันนี้มาทำธุระนะครับแต่ว่าเอา อยากขับเอาจัดไปนะครับ ดีเดินหน้ากุ๊บกิ๊บจำเอาไว้
จำได้อยู่ก็เมื่อกี้ก็บอกถูกไงว่าถ้าเรา
บอกถูกว่าขึ้นเขาไงบอกว่าขึ้นเขาอย่างเดียวไงมันไม่ใช่ไง
เออ
แต่โอเคละตามความรู้สึกว่าดีเดินหน้าก็คือเดินขึ้นเขามันก็เป็นไปได้มันอยู่ที่เราว่าจะไปยังไง
เออ
ไม่ต้องเร็วมากนะเพราะว่ามือมันไม่นิ่งไงสังเกตมือตัวเอง
โอเคโอเค
เอาแค่ไปได้เรื่อยๆเพราะว่าตัวเองยังไม่เคยเลี้ยวยังไม่เคยอะไรจะไปอยู่ดี วืดปืดปาดปาดไปเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้
โอเคค่ะ
ถ้ารู้สึกรวดเร็วให้เราถอนคันเร่งออกมานะ
อ๋อ
ตามทฤษฎีที่เรารู้มาตอนที่เราคุยกันตอนแรกๆ
อ๋อฮะ เออ
ถ้ารู้สึกนั่นเห็นไหมมือมันไม่นิ่งอ่ะเห็นไหม
เดี๋ยวสิโอ้โหเคยเล่นเกมขับรถอยู
เอ้าเกี่ยวกันไหมเนี่ย
่
ระวังนะอย่าตื่นอย่ากลัวก็ให้มันไปได้เรื่อยๆอันนี้คือทางแบบทางเลี้ยวเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้คือใหม่จริงนะครับยังแบบไม่เคยเลยนะครับ เนี่ยรถมันก็วิ่งเร็วกัน อย่าออกนอกเส้นทางนะอยู่ในเลนตัวเอง
เคยกลัวที่ไหนแล้วผู้หญิงคนเนี้ยไม่เคย
ไม่เคยหรอกแต่ว่า ให้ระวังไว้ไม่ใช่อะไร คลิปนี้จะเป็นคลิปที่โด่งดังมากเพราะว่า ครั้งแรกที่ครูต้าอัดคลิปมานะครับแต่ทริปคุณยายที่ดังมากนะครับแต่ตอนนี้หายไปแล้วนะครับ นิ่งๆหน่อยนะไม่นิ่งเท่าไหร่ ช้าลงก็ได้ไม่ต้องเร่งมาก ก็คือตอนแรกที่อัดคลิปมานะครับตามที่บอกมาก็ครูต้าก็ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองจากมมสสอนขับรถมาเป็นครูต้านะครับเนื่องจากคนเขารู้กันว่าเป็นครูต้าสอนก็เลยระวังนะอย่าเข้าไปใกล้ ถ้าตั้งใจจะเข้าไปใกล้กับอะไรแล้วมันไม่มั่นใจก็ชะลอไว้ เราก็อย่าไปใกล้เขามากแล้วก็ดูขวาด้วยรถเขาวิ่งเร็วตัวเองก็ พยายามให้มันอยู่ในเลนตัวเองอะ จะเซขนาดไหนจะอะไรยังไงเลนตัวเองเป็นหลักอย่าเข้าไปใกล้เส้นป่าสีขาวฝั่งขวา ก็นะครับเมื่อกี้ก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับก็คลิปหายหมดนะครับจากการเปลี่ยนชื่อนะครับหายเกลี้ยงเลยนะครับจากการที่อัพมาทั้งหมด300กว่าคลิป
ทำไมมาถึงหายอ่ะ
2 ล้านกว่าวิวเกลี้ยงตับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับงานการหายเสียหมดทุกอย่างนะครับเงินใน YouTube โฆษณาเบิกไม่ได้
อุ้ยแค่เปลี่ยนชื่อมันต้องหายด้วยเหรอ
ใช่หายหมดเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการที่เราไปเปลี่ยนชื่อไง ตอนแรกก็นึกว่าไม่มีอะไรนะพอเปลี่ยนเสร็จมันยังไม่หายนะ แต่พอแบบโอ้โห พอนี่ได้สักประมาณไม่เกิน3 วันอะคลิปหายหมดเลย
สรุปเนี่ยครูต้าไม่ได้มาสอนขับรถนะคะครูต้ามาบ่นอะไรไม่รู้
ใช่บ่นมากเขาว่าเสียดายไง
ไอ้กิฟขับรถจะคือคนเดียว
อันนี้ก็คือ เราดูเฉยๆว่ามันจริงๆมันไม่มีอะไรมากมันเป็นทางตรงนะครับก็ยังปล่อยอยู่ เราดูแค่อาการของการขับเนี่ยเราดูนะครับมันจะมีอาการสายไปสายมาบ้างนะครับเนื่องจากนี่มันเป็นทางตรงอยู่นะ แต่ถ้ามันเป็นทางเลี้ยวมันจะดูน่ากลัวกว่านี้เพราะเนื่องจากว่า
อันนี้วิ่งแค่60เองนะ
อันนี้60ก็เร็วนะสำหรับมือใหม่อ่ะเพราะว่าเวลาการควบคุมอ่ะสังเกตดูถ้าเราโยกเห็นไหม เห็นไหม ถ้าคนที่ไม่เคยกลัวไม่เคยอะไรก็คือคนนั่งมาเยอะ
เออใช่ใช่อันนี้ใช่
คนนั่งมาเยอะ ก็เกิดการที่แบบว่ามันชินไงมันไม่กลัวไงแต่มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะ
ใช่มันอันตรายแบบเดียวมันก็
มันอันตรายเพราะฉะนั้นจะประเมินจากการขับ
ไปได้แล้ว
ถ้าเลี้ยวไม่ดี ก็ต้องหยุดก่อนเพราะว่ามันอันตรายแล้วเข้าที่ชุมชนเข้าอะไรอีกการกะการอะไรยังไม่เคยไงประเด็นเนี่ยที่ให้ขับตอนนี้คือเป็นการเปิดดูใจก่อนว่าคนจะเรียนอ่ะมันจะต้องมีอะไรยังไงบ้างกลัวไหมตื่นไหมแก้ไขยังไงบ้าง
จุกจุก มันจะระแวงอย่างเดียวคือวงรอบตรงเลี้ยวเพราะว่าเราไม่เคยเลี้ยวไง
ใช่ นี่นะครับฟังไว้เลยนะครับ
คนคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเป็นเหมือนกันแหละเพราะว่าเวลาแบบเลี้ยวเราไม่รู้จะแบบเฮ้ยจะเลี้ยวแบบตีวงขนาดไหนอะไรเงี้ยมันจะชนฟุตบาทไหมรถมันจะขูดฟุตบาทไหมอะไรเงี้ย
บอกเขาหน่อยดิว่าขับรถไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นอ่ะก็เคยงูงูปลาปลาอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
ไม่เป็นแต่แบบเหมือน
ฟิตฟอร์ไฟเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นิดหน่อย
ไม่เป็นนะครับแต่นี่ก็คือการขับทางตรงยังไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ เป็นการฝึกการมองการสังเกตนะครับจากรถจากอะไรถามหน่อยว่าเมื่อกี้ได้มองกระจกบ้างไหม
มองอยู่ตลอดเวลานี่ไง
กระจกข้างหลังเนี่ย
เอาก็
ขวาซ้ายอ่ะเนี่ย
ยังเลยเอ้ยขวาซ้ายดูอยู่แต่ว่ากระจกเนี้ยยังกระจกกลางไม่ค่อยมองเลย
มันมีกระจกซ้ายกระจกกลางแล้วก็กระจกขวานะครับวิธีการสังเกตก็ต้องมองเรื่อยๆนะครับ ถ้ารู้สึกเร็วให้ผ่อนชะลอลงนะไม่ปล่อยอย่างเดียวไม่เร่งอย่างเดียวเพราะว่าเวลามันจะพลาดอ่ะมันแป๊บเดียวเท่านั้นนะคุณกิ๊ฟ
ค่ะ
สังเกตที่มือถ้ามันไม่นิ่งเวลาใช้เนี่ยใช้แค่เนี้ย คืน อันนี้เป็นคนแรกนะครับที่มาบังคับนิดหน่อยเพราะว่าปกติของครูต้าเคสที่การสอนจะไม่มีการไปจับพวงมาลัยนะครับแต่นี่คือจะทำให้ดูว่าจริงๆแล้วไม่ได้ใช้พวงมาลัยแรง ถ้าใช้แรงมันจะออกผลอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม
ก็จะชนไปแป๊บ
ใช่ อันนี้คือทำให้ดูว่าการเล่นพวงมาลัยมันมีผลต่อการทำให้รถพลิกคว่ำ หรือการที่แบบอันตราย
อันนี้เราตรงไปใช่ป่ะคุณตา
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายเหรอ
ชะลอเปิดไฟด้วยดีมากแจ่มมากอันนี้เป็นครั้งแรกที่เปิดไฟเลี้ยวเป็นนะครับ
โอ้ยเป็นอยู่แล้วอันนี้ธรรมดามันปกติอ๋อ
ไม่หมายถึงคันนี้ไง เพราะครั้งแรกคันอื่นอาจจะเป็นเล่นๆมาแล้วไงแต่นี่ขับจริงไงเหยียบเบรกเหยียบเบรกเบาๆเบาๆเหยียบเบรกลงไปด้วยเพื่อนั่นแหละปล่อยด้วยไม่ใช่เหยียบอย่างเดียว นี่เป็นการเลี้ยวครั้งแรกนะครับนี่เป็นการเลี้ยวแบบเปลี่ยนเลนมาทางเลี่ยงเมืองนะครับจะไปกาฬสินธุ์มหาสารคามนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะขอพัก หยุดการถ่ายไว้แค่นี้ก่อนนะครับมันเป็นทางอันตรายแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงจะควบคุมรถก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับที่โลโก้สีแดงๆด้านขวามือนะครับผมชอบการสอนสไตล์นี้ก็โตเข้ามาได้นะครับ
Subscribe
ไม่มีอะไรอ่ะไม่ได้ทำเลยอ่ะ
อ่ะ
คนอื่นเขา subscribe จังเลยอ่ะ
แล้วเราต้องอันนี้ใช่ป่ะ
ซ้ายเปิดไฟด้วยแล้วก็เลียบซ้ายมาด้วยไม่ใช่มาอย่างเลียบมาทางดูรถด้วยคลิปไม่ใช่เลี้ยวได้อย่างเดียวนะ
โอเคโอเค
ไม่ใช่เลี้ยวอย่างเดียวนี่ไงนี่สถานการณ์อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ตรงไปก่อนนะ
โอเค
เนี่ยอยู่ดีๆก็จะเลี้ยวอ่ะเพราะว่าไม่ได้สังเกตนะเนี่ยซ้ายมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยบางทีเป็นรถยนต์เป็นคันเลยนะ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละถึงแบบ
อันนี้คือประสบการณ์ไม่ดี
ดูด้วยดูด้วยดูด้วย อยู่เข้าไปเลยนะเวลาเข้าก็ค่อยๆเข้าขวาไป พอเข้าได้ก็ปิดเลนตัวเองอ่ะ โอเคครับพักก่อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยอันตรายครับช่วงนี้ ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายต่อนะครับ